ต่อไปจะเป็นการทำให้ดูตัวอย่างของการใช้เครื่องมือซอฟต์แวร์ชื่อ BI Modeler นะคะนักศึกษาก็เปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมา BI Modeler มาแล้วจะพบหน้าต่างนี้นะคะ ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นโฟลเดอร์ต่างๆ ที่เราจะต้องสร้างขึ้นมา แล้วก็ทางขวาก็จะเป็นใช้ในการแสดงผล นักศึกษาสังเกตนิดนึงตรงนี้นะคะโมเดลเนี่ยจะเป็น dimensional fact dimensional model นะคะ เราจะสร้างตัว conceptual dimensional fact model ก่อน เริ่มจากตัวนี้ค่ะ คลิกเมนู dimension fact model นะคะ จะมีให้สร้าง new หลายอย่าง ลองเริ่มจาก new attribute นะคะ ตัวแรกก็จะเป็น material number นะคะแล้วก็สังเกตว่าในเบื้องต้นถ้าเราเริ่มจาก attribute เนี่ย เรายังมี domain ไม่มีอยู่นะคะ เมนูอื่น อันนี้แบบง่ายๆก็ตั้งชื่อนะคะ ต้องการจะใส่ definition ของคำว่า material number หมายถึงอะไรก็ใส่ลงไป แล้วก็มีโน้ตหมายเหตุเอาไว้นะคะ ก็คลิกโอเค ตัวนี้ค่ะ folder attribute จะมีหมายเครื่องหมายบวกเพิ่มขึ้นมา ถ้าเราคลิกขยายก็จะเห็นชื่อของ material number สังเกตข้างหน้านะคะ จะเป็นกลมๆสัญลักษณ์แล้วก็ x y ตัวนี้ก็หมายถึงเป็น dimension นะคะ dimensional attribute สร้างตัวต่อไปนะคะ เหมือนเดิม อันนี้เราจะสร้างเป็น material description ค่ะอ่ะเดิมก็คลิกโอเค ก็จะได้มาอีกตัวหนึ่งทีเนี้ยก่อนที่จะไปต่อนะคะ มาลองดูว่าตัวโดเมนเมื่อกี้ที่ไม่มีเนี่ย เราจะสร้างตรงไหนก็ไปที่นี่นะคะ แล้วก็ new domain ก็ง่ายๆ อันแรกขอเป็น text ก่อนโดเมนก็คือว่าข้อมูลหรือว่า attribute พวกนี้จะต้องเก็บข้อมูลเกี่ยวกับอะไรเนาะ ถ้าอย่างเราบอกว่าเก็บข้อมูลเกี่ยวกับ text ก็แสดงว่าเก็บข้อมูลเกี่ยวกับพวกตัวเลข ไม่ใช่เป็นพวกตัวเลข จะใส่ unit อะไรเข้าไปก็ได้นะคะ เหมือนเดิม definition กับ note จะใส่เพิ่มก็ได้ คลิกโอเค โดเมนจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ สร้างโดเมนอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็เป็น attribute แล้วก็เออไม่ใช่ attribute ขอโทษทีค่ะ ต้องเป็น dimension แล้วก็ new domain อ่ะเมื่อกี้ text ตัวนี้ก็เป็น number แล้วกันเนาะ number หรือว่า numeric หรือว่า integer นะคะ ให้ business user รู้ว่า attribute เหล่านี้จะเก็บข้อมูล domain หรือว่าขอบเขตของข้อมูลที่เก็บเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับตัวเลขนะ ซึ่งเอาไปใช้ในคำนวณบวกลบคูณหารได้นะคะก็อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของโดเมนมี สอง ตัว attribute เมื่อกี้สร้างไป สอง ดูนะคะ right click property เรามาเปลี่ยนเพิ่มโดเมนตรงนี้ได้ค่ะ number ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่มันเอาไปคำนวณไม่ได้ก็เป็น text นะ โอเค description ก็ property เหมือนกัน ตัวนี้ description ก็เป็น text อยู่แล้วนะคะทีนี้ต่อเราก็มาสร้างเพิ่ม attribute เพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็น product category และ domain ก็เป็น text นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็เป็น project product line นะแล้วก็เป็น text อันนี้เป็นยกตัวอย่างสร้างสี่ตัวให้เห็นนะคะ อันต่อไปก็คือว่าเราจะสร้างตัว key figure หรือว่า measure ของที่เป็นตาราง fact table ตรงกลางจำได้ไหมคะ ที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ในที่นี้เราก็ต้องสร้างที่ตัว metric folder นี้นะคะ ก็ new metric ข้อมูลที่เอาไปใช้ในการวัดผลการทำงานต่างๆ ก็คือเช่นพวกจำนวนยอดขายนะคะ sale amount domain ก็เป็น number เหมือนกัน ค่ะแล้วก็โอเค เพิ่มมาแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ เป็นตัวอย่างค่ะ ก็เป็น revenue นะก็เป็น number เหมือนกัน โอเค ทีนี้ต่อไปเราจะสร้าง hierarchy นะ ก็มาที่นี่ค่ะ new hierarchy เขาจะให้เราใส่ตัวที่เป็นเอ่อ root attribute หรือตัวที่เล็กที่สุดของเอ่อลำดับชั้น ในที่นี้ก็เป็น material number นะคะ ตั้งชื่อ hierarchy ที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ว่าเป็น product นะคะ คลิกโอเคไป น่าจะขึ้นมาเป็นวงกลมสีเทานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว root attribute ของ hierarchy แล้วก็เปิดดูนะคะ มีชื่อ product ที่เราสร้างเมื่อกี้ แล้วก็มี attribute อยู่ข้างใน แล้วก็ลากมาเพิ่มนะคะ material description product category แล้วก็ product line แล้วก็มาต่อเส้นสร้าง hierarchy คลิกที่เส้นตรงนี้นะคะ คลิกแล้วก็ลากที่ต้นทางก่อน แล้วก็ลากมาที่ปลายทาง คลิกเส้นนะคะ ลากต้นทาง แล้วก็มาที่ปลายทาง คลิกเส้น แล้วก็ลากต้นทาง แล้วก็ปลายทาง อันนี้คือเราได้ออกแบบแนวคิดไว้แล้วนะ เราก็เลยมาลากลากได้ ซึ่งในที่นี้ค่ะ ถ้าเป็นวงกลมหมายความว่า attribute เหล่านี้เป็น dimensional attribute สามารถที่จะเอาไปทำลำดับชั้นได้ แต่เนื่องจากว่า material description เนี่ยเป็นรายละเอียด หรือว่าไม่ใช่ตัวที่เป็น dimension หรือว่าเรียกว่า non dimensional attribute นะคะ เราก็คลิกขวาแล้วก็ switch to detail วงกลมก็จะหายไปก็จะเป็นแค่เส้นอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นที่จะจัดลำดับชั้นได้ก็มีแค่สาม attribute ตัวนี้ แต่ตัวนี้จัดไม่ได้นะคะ ได้ปั๊บมาดูที่ product เห็นไหมคะ ก็จะครบแบบนี้ step ต่อไปก็จะสร้าง fact schema ก็มาที่นี่ค่ะ new fact schema ในที่นี้ตัวอย่างของเราก็คือว่าจะทำเป็นการ aggregate เป็นรายเดือนนะคะ เกี่ยวกับยอดขายอ่ะ แล้วก็โอเคไป ได้มาตรงนี้เห็นไหมคะ สัญลักษณ์แบบนี้เนาะ เราก็เอา metric ที่สร้างเอาไว้แล้วอะค่ะ ลากมาวาง ทีละตัวเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วนอกจากนี้เราก็ต้องลาก hierarchy ในที่นี้ตัวอย่างมี hierarchy เดียวเราก็ลากมาหนึ่งตัว ถ้ามีหลายตัวเราก็ลากมาให้หมดทุกตัวนะ แล้วก็มาสร้าง ในที่นี้เราก็เหมือนเดิมค่ะ เวลาสร้าง hierarchy หรือว่าลากตัวนี้เราก็ต้องเอาเส้นคลิก แล้วก็มาที่ต้นฉบับนี้ก่อนต้นทาง แล้วก็มาที่ตัวปลายทางของเขา ที่จะเชื่อมโยง อันนี้เสร็จแล้ว นะคะ อันนี้เป็น step ที่หนึ่งการสร้างเอ่อเบื้องการใช้ BI Modeler เบื้องต้นในการสร้าง attribute สร้างเอ่อ hierarchy สร้าง metric สร้าง fact schema แล้วก็สร้าง domain ประมาณนี้นะคะ